สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ สำหรับลุควันนี้นะคะ ก็ได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่านีน่าเนี่ยได้inspiration มาจาก Kim Ji-Won นางร้ายจากเรื่อง The Heirs ที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ หลังจากที่นีน่าโพสต์รูป Kim Ji-Won จากนิตยสารไว้ประมาณ 6 รูปนะคะ แล้วก็ให้แฟนเพจของนีน่าได้โหวตกันว่าชอบลุคไหน แล้วก็อยากให้นีน่าแต่งตามลุคไหนมากที่สุดนะคะ ลุคนี้ก็เป็นลุคที่ได้อันดับหนึ่งเลย ทุกคนอยากดูกันมากที่สุดนะคะ ก็หลังจากที่นีน่าลองทดลองแต่งมาแล้ว เพราะว่าเป็นการแต่งที่ใช้วิธีที่เนี่ยไม่เคยทำมาก่อน หลังจากได้ทดลองได้แต่งแล้วคือคิดว่าโอเคค่อนข้างเหมือนแล้วก็เลยนำมาแชร์บอกต่อนะคะ เหมือนไม่เหมือนยังไงก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าได้รับจากลุคนี้เลย พอแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยชอบมากเลยค่ะลุคนี้ คือกลายเป็นลุคที่เหมือนกับเป็น everyday look ของนีน่าไปแล้วอีกลุคหนึ่งนะคะ เพราะว่าแต่งไม่ยากแล้วก็ออกมาได้ลุคที่ธรรมชาติ แล้วก็สามารถไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่เป็นลุคที่เวอร์จนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบลุคนี้นะคะ ก็ติดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยนีน่าใส่เลนส์ตาโตด้วยเป็น Big Eye นะคะ เพื่อให้ทุกอย่างดูสมจริงนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะน่าติดสติกเกอร์ตาสองชั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแกะออกก่อนการแต่งหน้าแล้วกันนะคะ เริ่มด้วยนะคะนีน่าก็จะฉีดน้ำแร่ก่อนนะคะ อันนี้น่าใช้ของโอกุมะนะคะ ก็จริงๆถ้ามีน้ำแร่อีเวียงหรือว่าสเปรย์ทำให้หน้าชุ่มชื้นแบบอื่นก็สามารถทำได้นะคะ เพื่อให้หน้าชุ่มชื้นมากขึ้น แต่ว่าสมมติถ้าใครเพิ่งล้างหน้ามาเสร็จนะคะ ก็ไม่จำเป็นค่ะ ก็แต่งหน้าเริ่มได้เลย แล้วก็เอาทิชชู่นะคะ หลังจากนั้นนีน่าจะเริ่มบำรุงหน้าก่อนนะคะ โอเคค่ะ พอเรียบร้อยนะคะเนี่ยจะเริ่มด้วยการลงเบสก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเบสของ Too Cool for School นะคะ เป็น Pink Girl Jelly Base นะคะ ยี่ห้อนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเคยเห็นที่เกาหลี เพราะว่ามันมีที่เกาหลีประมาณสัก 2-3 ปีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยกำลังบูมในเกาหลีมาก แล้วตอนนี้เนี่ยมาเมืองไทยแล้ว แต่เนี่ยเคยได้ยินว่ามันเคยมาเมืองไทยรอบนึงแล้วก็หายไปนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Pink Base ค่ะ จะปรับสีผิวให้ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นสีผิวอมชมพูนะคะ ประมาณนี้ ตัวเนื้อเบสจะออกชมพูชมพูนะคะ นี่นะก็จะใช้แปรงนะคะ อันนี้เนี่ยเพิ่งได้มาใหม่แหละ เป็นของ Sigma เป็น Flat Kabuki F80 ลงเลยวนๆทั่วใบหน้านะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ นีน่าก็จะเอา BB ครีมค่ะ ตัวนี้เป็นของ Etude นะคะ SPF 30 ตัวนี้เนี่ยระดับความปกปิดของมันจะปกปิดค่อนข้างระดับสูงเลยนะคะ บีบตัว BB ลงบนฝ่ามือก่อนนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้ฟองน้ำค่ะ ค่อยๆแท็บเบาๆนะคะ แล้วก็ มากดลงบนใบหน้าเลยค่ะ ถ้าใครผิวเป็นสิวนะคะ แล้วก็เวลาทายาแล้วมันจะแห้งเป็นขุยอะไรประมาณนั้นน่ะ นีน่าแนะนำให้ใช้ฟองน้ำค่ะ แล้วสมมุติถ้ามันเป็นขุยมากๆนะคะ ลองเอาฟองน้ำเนี่ย ฉีดด้วยน้ำแร่ก่อนนะคะ เหมือนกันเป็นการใช้แบบเปียก จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นบริเวณที่มันเป็นขุยๆอ่ะ มันก็จะไม่เป็นนะคะ เวลาเราลงรองพื้น โอเคค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ ตัวเดิมเลยค่ะที่นีน่าใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เนี่ยใช้ของ Maybelline Dream Smooth Mousse นะคะ อันนี้ชื่อว่าสี Porcelain Ivory นะคะ 110 ค่ะ เนี่ยก็จะใช้พู่กันสำหรับคอนซีลเลอร์นะคะ จะลงตรงบริเวณใต้ตา แล้วก็ตรงข้างจมูกนะคะ แล้วก็รอยสิวต่างๆค่ะ หลายๆคนถามนีน่านะคะ พวกรอยสิวรอยดำเนี่ยแก้ยังไงนะคะ คือน่าอยากจะบอกว่ารอยสิวเนี่ยเป็นอะไรที่ คือตัวนีน่าเองก็มีปัญหากับมันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ผิวค่อนข้างขาวมาก เพราะฉะนั้นเวลามีรอยดำหรือรอยแดง บนหน้าเนี่ยจะเห็นชัดที่สุดเลย นอกเหนือจากการใช้สกินแคร์ คือตอนนี้นีน่าใช้สกินแคร์คือตัว AHA ของ Paula's Choice ทานะคะ มันก็ค่อยๆช่วยปรับให้สีเนี่ยเข้ากันกับสีผิวเรา แต่ว่าถ้าอยากได้ผลอย่างเร่งด่วนนีน่าก็แนะนำให้ลองไปถามพวกสถาบันความงามหรือว่าแพทย์ผิวหนังดูก็ได้นะคะ มันน่าจะมีเลเซอร์ เพื่อช่วยแบบ ลดปัญหาพวกจุดด่างดำได้นะคะ อันนั้นก็จะเห็นผลเร็วกว่า แต่ว่าก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะกว่านิดนึงนะคะ เอาไว้สมมติถ้านีน่าได้ไปลองทำอะไรแล้วเห็นผลดี แล้วราคา ไม่แพงมากอะไรเงี้ยค่ะ จะมาแนะนำบนแฟนเพจอีกทีละกันนะคะ เราปกปิดทุกอย่างเรียบเนียนแล้วนะคะ นีน่าก็จะนำแป้งฝุ่นค่ะ นีน่าใช้ของ Laura Mercier เหมือนเดิมนะคะ เป็นแป้งแบบ translucent ค่ะ แล้วเราก็นำแปรงที่สะอาดสะอาดนะคะ ปัดแบบเร็วๆนะคะ จริงๆขั้นตอนการรองพื้นเนี่ย แต่ละครั้งนีน่าจะไม่ค่อยทำแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ถ้าลองสังเกตดูอาจจะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์บ้างเพื่อให้เหมาะกับ สภาพผิววันนั้นที่ต้องการ เช่นบางเบา นีน่าก็จะใช้เนื้อ BB แบบ liquid เลย fluid ที่เป็นน้ำๆนะคะ แต่ว่าถ้าหนาหน่อยอาจจะใช้รองพื้นหรือ BB แบบปกปิดขั้นสูงสุดนะคะ โอเค การทาแป้งก็จะทำให้ผิวดูแมตต์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ เนื่องด้วยเราอยากให้ผิวเราอยู่อย่างนี้ไปตลอดทั้งวันนะคะ ใช้แป้งพัฟนะคะ ที่ผสมรองพื้น อันนี้จริงๆใช้ของอะไรก็ได้นะคะ อันนี้น่าใช้ของ Maybelline นะคะ BB Poreless White ค่ะ แท็บบริเวณไม่ต้องทั้งใบหน้านะคะ แค่กดบริเวณที่เราต้องการอยากจะกดเช่น ตรงเปลือกตานะคะ ถ้าใครไม่มี Eye Primer เนี่ยใช้วิธีนี้นะคะ จะทำให้สี Eyeshadow ที่เราลงต่อจากนี้เนี่ยติดทนนานค่ะ แล้วก็บริเวณที่หน้ามันง่ายอย่างเช่นตรงแก้มนะคะ แล้วก็ตรงรอยสิวที่เมื่อกี้เราปกปิดด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ จริงๆมันก็เกือบจะทั้งหน้านะคะ แต่ว่า พยายามหลีกเลี่ยง ทาแป้งเยอะเกินไม่งั้นมันจะดูหนานะคะ ถ้าใครผิวหน้าดีอยู่แล้วก็สบายเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรมาก เรามาต่อกันที่ขั้นตอนการเขียนคิ้วนะคะ ถ้าสังเกตจากในรูปนะคะ Kim Ji-Won เขาจะมีคิ้วที่ค่อนข้างหนานะคะ แล้วก็สีเข้มนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็นีน่าก็ใช้ Super Liner Brow Designer Pro ของ L'Oreal เหมือนเดิมนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ คิ้วเขาจะค่อนข้างยาวและตรงนะคะ พอเราได้โครงคิ้วที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาถมสีคิ้วนะคะ คราวนี้เนี่ยจะใช้สีที่ค่อนข้างเข้มหน่อยเนาะ น่าจะใช้จากบรอนเซอร์ของเนี่ยเองก็คือ The Balm Bahama Mama นะคะ แล้วก็ ดูสีข้างในก่อนก็ได้ มันจะเป็นสีค่อนข้างเข้มนะคะ เข้มกว่าปกติที่นีน่าทา แล้วเราก็นำแปรงนะคะ อันนี้ของนีน่าเป็น Sigma Angle Brow นะคะ E75 ค่ะ ก็จะเป็นแปรงที่หัวตัดอย่างนี้นะคะ ก็จุ่มลงไปนะคะ แล้วก็เหมือนมาถมสีตามแนวที่เราวาดกรอบไว้ให้เต็มอะค่ะ ตรงหัวคิ้วถ้ามันยังไม่เป็นรูปร่างสวยงามไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะ เอาแปรงมา blend ให้มันเข้ากันนะคะ วาดคิ้วให้ยาวออกไปหน่อยนะคะ แล้วพอเราได้คิ้วที่รูปที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็เอาตัวแปรงหัว spoolie brush อย่างนี้นะคะ มา blend ตรงข้างหน้าหัวคิ้วให้มันดู เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วพอเราได้คิ้วที่ต้องการแล้วนะคะ หลังจากที่ blend ตรงนี้ให้มันดูธรรมชาตินะคะ เนี่ยก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วค่ะ แต่วันนี้มาสคาร่าคิ้วที่น่าจะใช้จะเป็นสีค่อนข้างออกเข้ม ที่น่าจะใช้นะคะ คือของ Etude House ค่ะ Color My Brow นะคะ ปัดเลยค่ะ ย้อนแนวขนคิ้วแล้วก็ปัดกลับนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าวันนี้คิ้วของนีน่าเนี่ยจะหนาแล้วก็สีเข้มกว่าปกติเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็เป็นสีตามแบบเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเป็นการ contour ตรงจมูกเนาะเหมือนเดิมที่ปกตินีน่าทำนะคะ นีน่าก็จะใช้แปรงของ Sigma นะคะ นี่เป็น Blending Brush E25 ค่ะ เป็นหัวอย่างนี้เนาะ ก็แตะตัว bronzer นะคะ แล้วก็เอามา contour ตรงดั้งนะคะ ลงมาจะถึงข้างจมูกแล้วก็ปลายจมูกเลย เพื่อให้จมูกดูเล็กเรียวนะคะ เพราะว่า Kim Ji-Won นี่เขาจมูกสวยมาก โอเคค่ะ ตอนนี้มันอาจจะดูหลอก เพราะว่าเรายังไม่ได้แต่งอะไรทั้งหน้านะคะ เดี๋ยวพอแต่งเสร็จเนี่ยคิ้วและทุกอย่างจะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ งั้นเรามาต่อกันที่การลงอายแชโดว์เลยนะคะ สำหรับ Look นี้นะคะอายแชโดว์เนี่ยจะดูเป็น Look ค่อนข้างแบบ warm tone จะดูเป็นแนวมัวมัวเบลอๆดูแล้วรู้สึกแบบเป็นตาที่อบอุ่นนะคะ ค่อนข้างเป็นแนว spring autumn นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้น palette ที่น่าจะใช้นะคะ วันนี้เขาเรียกอะไรเปิดซิงเลยนะคะนีน่าเพิ่งได้มานะคะ Naked 3 Palette ของ Urban Decay เนาะ มาเปิดพร้อมๆกันดีกว่านะคะ สีเนี่ยรู้มาว่าทั้งหมดทุกสีจะเป็นสีที่ไม่มีใน palette 1 และ 2 มาก่อนเลยนะคะ แล้วเขาก็แถมตัว Eye Primer มาด้วย ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้แกะเลย ส่วน palette ข้างในนะคะ ก็แตนแตนเปิดขึ้นมา สีนะคะ ถ้าใครมี 1 กับ 2 อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อ 3 นะเนี่ยว่า แต่ว่าสีของ 3 เนี่ยจะแตกต่างจาก 1 กับ 2 ตรงที่ว่ามันจะเป็นสีโทนออกแนวแบบ rosy ออกแนว pink ชมพูแดง นิดนึงอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบแนวโทนสีนี้เนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันมาดูได้นะคะ ราคาของอเมริกาที่เนี่ยฝากเพื่อนซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ 52 ดอลลาร์เหรียญสหรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นคิดเป็นเงินไทยตอนนี้เนี่ยเงินไทยอ่อนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,700 1,800 กว่าๆนะคะ ลืมบอกไปว่าในกล่องเนี่ยเขาก็จะแถมแปรงที่มีหัว2ด้านมาให้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้แปรงใหม่ก่อนเนาะ เราจะใช้แปรงเก่านะคะ เนี่ยก็จะใช้แปรงสะอาดสะอาดอันนึงนะคะ อันนี้เป็น Sigma Eye Shading E55 ค่ะ นีน่าจะใช้สีที่ชื่อว่า Dust นะคะ DUST นะคะ จะเป็นสีชมพู shimmer ค่ะ ชมพูอ่อนๆ ลงให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ นีน่าจะลงมาถึงตรงหัวตาข้างหน้าด้วยเนาะ ลุคนี้นะคะ อายแชโดว์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าเราจะไม่เน้นอายไลเนอร์มากนะคะ หลังจากนั้นค่ะ นีน่าจะใช้สีที่ชื่อว่า Limit กับ Burn Out นะคะ สองสีที่ตามมานะคะ สองสีนี้นะคะ แล้วก็ใช้แปรงที่เป็นหัวแบบฟูๆอย่างนี้นิดนึงนะคะ แตะสองสีเนาะ แล้วก็มาวนบริเวณตั้งแต่กึ่งกลางเปลือกตาไปจนถึงตรงปลายหางตาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ นีน่าจะใช้พู่กันอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของ Sigma เหมือนกันค่ะ Eye Shading นะคะ E55 เหมือนกัน แต่อันนี้เป็นParis Correction นะคะ แต้มสีนะคะที่ชื่อว่า Laya นะคะ อันนี้ค่ะ สีน้ำตาล แล้วก็แตะที่กึ่งกลางเปลือกตานะคะ แล้วก็เลยขึ้นไปถึงข้างบนนะคะ เวลากะนะคะ ลองลืมตานะคะ แล้วก็จิ้มดูก็ได้ ให้มันเลยตรงรอยพับเปลือกตาเราไปนิดนึงนะคะ สุดท้ายนะคะ นีน่าจะใช้สีที่เข้มที่สุดสำหรับลุคนี้นะคะ ชื่อว่าสี Factory นะคะ อยู่ข้างๆไลอาเลยอะค่ะ สีนี้ค่ะ น้ำตาลเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงฟูๆอีกอันนึงนะคะ แต้มแล้วก็ลงตรงหางตาค่ะ แล้วก็พยายามเบลนนะคะ ให้มาถึงข้างหน้าด้วย แล้วสุดท้ายแล้วค่ะ เมื่อเราทาสีเยอะๆอย่างนี้นะคะ สีมันจะค่อนข้างไปติดกับคิ้วเรา เพราะฉะนั้นเราจะไฮไลท์ใต้โหนกคิ้วเรานิดนึงนะคะ ใช้แปรงอีกอันนึงค่ะ ถ้าใครไม่มีแปรงก็อาจจะต้องเช็ดแปรงเดิมก่อนนะคะ แล้วก็จุ่มสีที่ขาวที่สุดใน palette นี้ที่ชื่อว่า Strange นะคะ เป็นสีครีม matte เลยนะคะ มาไฮไลท์ตรงใต้โหนกคิ้วค่ะ ให้เราดูมีโหนกคิ้วนิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงหัวตาด้านหน้านะคะ โอเค เป็นอันเสร็จสำหรับ อายแชโดว์นะคะ คราวนี้มาถึง อายไลเนอร์บ้างนะคะ อายไลเนอร์วันนี้ที่นีน่าจะใช้อย่างที่น่าบอกนี่น่าจะไม่ได้เน้นการทา อายไลเนอร์มากนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติที่ดีของ อายไลเนอร์ที่น่าจะใช้วันนี้เนี่ยคือมันสามารถ blendable คือมันสามารถ smudge แล้วก็กลืนไปกับ อายแชโดว์เราได้นะคะ โดยที่น่าจะใช้วันนี้นะคะ เป็นของ Too Cool for School นะคะ ชื่อว่า High Line Eye Pencil ค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งสิ่งที่น่าชอบสำหรับสีน้ำตาลนี้เนี่ย เพราะว่าสีน้ำตาลนี้เนี่ย มันจะมีเขาเรียกอะไร glitter เป็น shimmer เล็กๆด้วย นีน่าจะใช้ทาตรงขอบตาบนและขอบตาล่างเลยนะคะ รวมถึงwaterline ด้วย เป็นดินสอที่ใช้ง่ายมากนะคะ คือไม่ต้องกลัวว่าจะเปื้อนอะไรอย่างนี้เลยอะ แล้วก็ไม่เจ็บด้วยเพราะว่าเนื้อนุ่มมากนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดแพนด้าอีกด้วยค่ะ ข้างล่างนะคะทามาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปื้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องสมัชมันอยู่แล้ว บางคนถามว่าจำเป็นไหมต้องทา waterline นะคะ ถ้าทาแล้วรู้สึกว่าเคืองตาหรือว่าเจ็บตานะคะ ไม่ต้องทำนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ข้อดีของมันเนี่ย คือจะทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยดูกลืนแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นนะคะ นีน่าก็จะใช้แปรงอันเดิมนะคะ กับเมื่อกี้ที่เราไปจุ่มสีที่ 3 นะคะ ที่ชื่อว่า Liar นะคะ จุ่มสีเดิมค่ะ แล้วก็มาสมัชตรงข้างล่างนะคะ เมื่อกี้ที่เราทาอายไลเนอร์สีน้ำตาล ให้มันดู เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มันดูมัวมัวดูแบบเบลอๆ dreamy นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นเราจะไม่ได้คมเป๊ะ เส้นเราจะดู smudge นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ออกมาดูแบบ warm dreamy ดูแบบสวยงามอย่างไม่ได้ตั้งใจแล้ว หลังจากนั้นนะคะ มาดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตากันค่ะ วันนี้นีน่าจะไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ เพราะว่าถ้าดูจากแบบจะรู้ว่าจะเป็นขนตาธรรมชาติมากๆนะคะ จะเน้นอายแชโดว์เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีเทคนิคใหม่ค่ะ วันนั้นนี่นะดูวิดีโอของโพนี่นะคะ เป็น beauty blogger ของเกาหลีที่แต่งหน้าสวยมากๆนะคะ เขาใช้ที่ดัดขนตาปกติทั่วไปเนี่ยดัดขนตาล่างด้วยเหอะ แล้วนี้นะลองไปทำได้นะ อาจจะต้องอาศัยความพยายามนิดนึง คือเรากลับหัว ตัว ที่ดัดขนตาเราลงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็มองกระจกดีๆเนาะ แล้วก็ดัดค่ะ แต่อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีขนตาล่างนะ คนที่ไม่มีก็อาจจะทำไม่ได้นะคะ กะดีๆนะ ไม่ให้โดนตานะคะ แล้วเราก็ บิดมันลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขนตาล่างเราก็จะดูแบบงอนสวยเหมือนขนตาบนเลย แล้วหลังจากนั้นนีน่าก็จะใช้มาสคาร่า2อันด้วยกันนะคะ อันแรกเนี่ยเพิ่มความยาวนะคะ เป็น Maybelline Lashionista ค่ะ ปัดก่อน1รอบ เนื่องจากเราไม่มีตัวช่วยนะลุคนี้เป็นขนตาปลอม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องจัดเต็มขนตานิดนึง นีน่าก็จะปัดด้วยมาสคาร่าเพิ่มความยาวก่อน แล้วทับด้วยมาสคาร่าเพิ่มความหนาอีกที เลิศมากค่ะ แล้วก็ขนตาล่างด้วยค่ะ คราวนี้เรามาปัดมาสคาร่าเพิ่มความหนานะคะ ก็เป็น Maybelline เหมือนกันค่ะ Falsies นะคะ อันนี้เพิ่มความหนาสุดๆ เฮ้ย ขนตาสวยเป็นธรรมชาติเลย คราวนี้เรามาลงแก้มกันดีกว่าเนาะ แก้มวันนี้ที่นีน่าจะใช้นะคะ เป็นของ Too Cool for School อีกแล้ว อันนี้น่าก็เพิ่งได้มานะคะ เป็นสีที่ชื่อว่า Pink ค่ะ อันนี้เนี่ยน่าชอบมาก ตอนนี้น่าใช้เกือบทุกวันเลย เพราะว่าสีมันจะเป็น blush เนื้อครีมอะนะคะ ซึ่งเวลาทา เดี๋ยวน่าทำให้ดูก่อนนี่แหละ เนี่ยค่ะ ข้างในมันจะเป็นสีออกมาอย่างเงี้ยเนาะ เนื้อครีมประมาณนี้ ซึ่งเวลาเราทาลงไปแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นเนื้อแป้งอะคือมันจะไม่มันอะ คือนีน่าเคยมีสติลล่าถูกไหมคะ ตัวสติลล่าที่เป็น blush เนื้อครีม convertible color เนาะ ที่เป็นกลมๆตลับๆ พอทาไปแล้วเนี่ยต้องทาแป้งกลบ เพราะว่ามันจะมีความเงาความมันของมัน แต่อันเนี้ยพอทาไปแล้วอะ มันจะเป็นแป้งเลยอะ มันจะไม่มันเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งไอเทมที่นีน่าเพิ่งได้มาแล้วเนี่ยก็ชอบมากๆนะคะ แล้วแพคเกจจิ้งมันอะน่ารักมาก คือมันตอนแรกมันมาในกล่องเนี้ยค่ะ น่ารักเนาะเป็นสีน้ำตาลเหมือนแบบเป็นเครื่องเขียนนะคะ แล้วพอเปิดเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเป็น เนี่ยมีฝาสีดำเนี่ยเนาะเล็กๆ แต่ใช้ได้นานนะเนี่ยว่า ก็เราก็มาละเลงกันเลยนะคะ อ๋อมีนิดนึงเวลาเราป้ายเสร็จปุ๊บอะรีบปิดฝานะคะ เพราะว่า ครีมมันจะไหลออกมาเรื่อยๆอะมีครั้งหนึ่งนีน่าใช้แบบเปลืองมาก เพราะมันไหลออกมาเยอะมากนะคะ ก็ต้อง เอาออกไป แล้วเนี่ยก็มาแตะประมาณ 2-3 จุดอะตรงแก้มนะคะ แล้วก็ทา ให้มันดูแบบละเลื่อละเลื่อ แล้วสีมันก็ออกสวยงามด้วยนะ ชอบมากเลยอะ เห็นไหมอะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ทาวนๆค่ะ เกลี่ยง่ายมาก คือเป็น new favorite blush ของน้าแล้วอะตั้งแต่น้าใช้มาน้าชอบมากเลยตัวเนี้ย หลังจากนั้นยังไม่พอค่ะ น่าจะเติมแก้มให้มันดูบรอนซ์ให้มันดูแบบ กลมกลืนกับสีของตาของเราอะนะคะ ที่น่าจะใช้นะคะก็คือตัวนี้ค่ะ ไม่ได้ใช้มานานแล้ว MAC Mineralize Skin Finish นะคะ อันนี้ชื่อว่าสี Soft and Gentle เนาะ จะเป็นสีออกแนวบรอนซ์นิดนึงนะคะ แล้วก็มีshimmer หน่อยๆ แล้วก็ใช้แปรงนะคะ ที่เราเอามา contour ใบหน้าเนี่ยแหละ ปัดบริเวณโหนกแก้มนะคะ ให้มันดูบรอนซ์แล้วก็มีความเงานิดนึงค่ะ โหนกแก้ม แล้วก็ไปขมับด้วยเลย ให้ลุคนี้ดูกลมกลืนเป็นแบบ warm tone ไปทั้งหน้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาลง bronzer กันนิดนึงนะคะ The Balm Bahama Mama ค่ะ ลงไม่ต้องเยอะมากเนาะ เพราะว่าตัวเมื่อกี้ มันก็เป็น bronzer กึ่งๆอยู่แล้ว เราจะบอกว่าลุคนี้ค่ะ ถ้าแต่งแล้วเนี่ยจะทำให้ดูหน้าเล็กโดยปริยาย เพราะว่าทุกอย่างมันจะน้ำตาล มันจะ earth tone ไปหมด สวย แต่งไปทำงานก็ได้ด้วยว่า สวยดีอะ คือเปลี่ยนลุคอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องสดใสเสมอไปนะ คือตอนแรกที่นีน่าเห็นรูปนี้นะชอบมาก แล้วก็พอเอามาโหวตใน Facebook ทุกคนก็ชอบรูปนี้มากที่สุดเหมือนแน่เลยอะ คือมันดูเป็นแฟชั่น แต่ในขณะเดียวกันน่ะ มันก็สามารถแต่งในวันธรรมดาก็ได้เนาะ ดีจัง แล้วสุดท้ายนะคะมาที่ลิปสติกกันค่ะ วันนี้ปากที่น่าจะใช้นะคะ ดูจากรูปแล้วก็จะเป็นสีโทนนูดเนาะ เพราะฉะนั้นใครมีลิปสติกสีนูดสีไหนสามารถทาได้เลย แต่ว่าลองหาเนื้อที่มันค่อนข้าง matte นิดนึงนะคะ จะสวยกว่า นีน่าจะใช้ 2 สีผสมกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นรุ่นโซนูดนะคะของ Maybelline สี NU 36S นะคะผสมกับตัว MAC ค่ะ อันนี้นีน่าเคยใช้อยู่แล้วนะคะ ชื่อว่าสี Kinda Sexy เนาะ ก่อนอื่นน่าจะลงสีที่เข้มกว่าก่อนนะคะ อันนี้เป็น Maybelline นะคะ สีจะประมาณนี้ ลงตรงบริเวณข้างในริมฝีปากก่อนนะคะ สีมันจะออกนูดโทนน้ำตาลนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ค่อยใช้โทนสีนูดที่อ่อนลงมานะคะ ทาให้ทั่วริมฝีปากค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายของการทาปากนะคะ นีน่าจะใช้อายไลเนอร์ค่ะ ทุกคนอาจจะตกใจทำไมใช้อายไลเนอร์ แต่เป็นอายไลเนอร์สีอ่อนนะคะ อันนี้เป็นของ Too Cool for School เหมือนกันนะคะ อันนี้ชื่อว่ารุ่น Highline Eye Pencil อันเดียวกับสีน้ำตาลที่น่าลงขอบตาเลยอะแต่อันนี้จะเป็นสีครีมนะคะ สีประมาณนี้ น่าจะมาลง เขาเรียกว่าอะไรอะตรงเนี้ย ตรงมุมริมฝีปากบนนะคะ จะเห็นกันไหมว่ามันเงาขึ้นน่ะ แล้วมันก็สวยมากเลยอะแล้วก็ข้างล่าง เหมือนไฮไลท์ขึ้นมานิดนึงอะค่ะ ท้ายที่สุดสุดท้ายของลุคนี้นะคะ น่าจะมาลงเพิ่มไฮไลท์กันค่ะ อันนี้เป็นของ Candy Doll นะคะ เป็นสีออกครีมครีมนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่านีน่าชอบใช้เพราะว่ามันจะเพิ่มแสงและเงาให้กับใบหน้าเรา ให้เหมือนผิว glow ๆเหมือนคนเกาหลีได้มากขึ้นค่ะ น่าก็จะใช้พู่กันอันเดียวกับเมื่อกี้ที่เรามาไฮไลท์โหนกคิ้วอะนะคะ ไฮไลท์ตรงดั้งเนาะ ตรงกลางดั้งค่ะ ตรงคางนิดนึง แล้วก็ตรงหน้าผากนิดนึง หลังจากไปม้วนผมมานิดนึงนะคะ เป็น curl ข้างหน้าให้มันเป็น curl แบบหลวมๆแบบไม่ได้ตั้งใจอะนะคะ ทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่าอะ ทุกคนคิดว่าไงคะ เดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาโชว์อีกทีนึง ก็ถือว่าเป็นการได้inspiration ละกันเนาะมาจาก Kim Ji-Won นะคะ เป็นนางร้ายในเรื่อง The Heirs อันโด่งดังนะคะ กับ fashion set สวยๆ ที่นีน่าเอามาให้แฟนเพจมาเลือกกันนะคะว่าอยากดูลุคไหนนะคะ เนี่ยก็คิดว่าการแต่งหน้าในวันนี้นะคะ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้กับทุกคนเลย สามารถแต่งลุคนี้เนี่ยคิดว่านะไปทำงานก็ได้นะคะ ออกไปเที่ยวข้างนอกก็ได้ แล้วเนี่ยก็คิดว่ามันดูเป็นลุคที่ไม่เยอะจนเกินไป เป็นลุคที่ธรรมชาติ แล้วก็ดูหวานด้วยซ้ำนะคะ อาจจะเปลี่ยนการแต่งหน้าของตัวเองลองดูบ้างในบางวันเนอะหวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนีน่าในช่องทางอื่นนะคะ Facebook Fanpage ของนีน่านะคะ www.facebook.com/beautyworldbynina นะคะ แล้วก็ IG NinaPraewpetch หรือว่าจะ search NinaBeautyWorld ใน IG ก็ได้นะคะ ก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เว็บไซต์ของนีน่านะคะ www.ninabeautyworld.com นะคะ ก็จะมีข้อมูลหลาย ๆ อย่างเนาะ แล้วก็หลาย ๆ คนยังไม่ทราบว่าเว็บไซต์ของนีน่าสามารถ subscribe ได้ด้วยนะคะ มันจะอยู่ข้างล่างของหน้าจอนะคะ สามารถ subscribe แล้วทุกครั้งที่นีน่าลงวิดีโอหรือข่าวคราวอะไรใหม่ ๆ ก็จะได้รับอีเมลแจ้งนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาดูบ่อย ๆ เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามเนี่ยมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ